สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิชา การจัดการการขนส่งและการกระจายสินค้านะคะ หัวข้อที่พวกเราเลือกคือ ทางน้ำและอากาศค่ะ และหัวข้อย่อยที่เราจะมาให้ความรู้ก็คือ ประวัติการวิวัฒนาการของการขนส่ง ธุรกิจยุคปัจจุบันที่นำการขนส่งมาปรับใช้ในระดับสากล ธุรกิจปัจจุบันที่นำการขนส่งมาปรับใช้ในประเทศไทย ปัญหาและอุปสรรคของการขนส่งรูปแบบของอากาศและน้ำในยุคปัจจุบันค่ะ และแนวโน้มเทคโนโลยีการขนส่งรูปแบบน้ำและอากาศในอนาคตค่ะ มีอะไรไปดู
วิวัฒนาการของการขนส่งทางอากาศ มีความเป็นมามาจากบอลลูนลมร้อน เริ่มขึ้นในปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยเป็นผลงานของพี่น้องตระกูลมงกอลฟิเอร์ โดยได้มีการสาธิตบอลลูนลมร้อนขึ้นครั้งแรกต่อสาธารณชนเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ในประเทศฝรั่งเศส หลังจากต้นแบบแรกนี้ได้มีการพัฒนาต้นแบบอื่น ๆ เพื่อขนส่งผู้โดยสารโดยใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงหลัก นับเป็นสิ่งประดิษฐ์เพียงชิ้นเดียวที่สามารถบินบนท้องฟ้าได้นานถึงสองทศวรรษ นับตั้งแต่มีการประดิษฐ์ขึ้น สิ่งประดิษฐ์นี้เป็นที่รู้จักในชื่อบอลลูนโดยสาร
ค่ะ และในหัวข้อที่สองนะคะ ธุรกิจยุคปัจจุบันที่นำนำการขนส่งมาปรับใช้ในระดับสากล ธุรกิจที่นำการขนส่งทางอากาศมาปรับใช้ในระดับสากลในยุคปัจจุบันมีหลายประเภท ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการหลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในด้านการขนส่งสินค้าและบริการต่างๆ ที่ต้องการความรวดเร็วและทันสมัย ตัวอย่างธุรกิจที่นำการขนส่งทางอากาศมาปรับใช้ หนึ่ง การขนส่งสินค้าทางอากาศ สอง การขนส่งพัสดุด่วน สาม การขนส่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สี่ การขนส่งสินค้าพิเศษ ห้า การขนส่งสินค้าสำหรับการแพทย์และวัคซีน หก การขนส่งสินค้าโดยเฉพาะสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เจ็ด การขนส่งสินค้าและบริการสำหรับอุตสาหกรรมการอาหาร แปด การขนส่งโดยโดรนค่ะ
สาม ธุรกิจที่นำเข้าการขนส่งสินค้าทางอากาศปรับใช้ในประเทศไทยมีหลากหลายประเภท โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ต้องการความรวดเร็วและมีมูลค่าสูง หนึ่ง การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ สอง การขนส่งสินค้าอีคอมเมิร์ซ สาม การขนส่งสินค้าด่วน สี่ การขนส่งอาหารและของแช่แข็ง ห้า การขนส่งทางอากาศสำหรับแพทย์การแพทย์ หก การท่องเที่ยวและการเดินทาง ธุรกิจสะธุรกิจสายการบินในประเทศและนอกประเทศ
หัวข้อที่ สี่ ปัญหาอุปสรรคการขนส่งในรูปแบบอากาศในยุคปัจจุบัน การขนส่งทางอากาศขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศเลวร้ายได้ง่าย และอาจเกิดความล่าช้า มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการขนส่งประเภทอื่น มีการจำกัดขนาดและน้ำหนักของสินค้า มีกฎระเบียบและข้อบังคับ
และหัวข้อที่ห้านะคะ แนวโน้มเทคโนโลยีของการขนส่งแบบอากาศในอนาคต แนวโน้มเทคโนโลยีของการขนส่งทางอากาศในอนาคต มีการพัฒนาที่น่าสนใจในหลายด้าน โดยเน้นทั้งความปลอดภัยประสิทธิภาพและความยั่งยืน และประสบการณ์ของผู้โดยสาร หนึ่ง การใช้พลังงานยั่งยืน สอง เทคโนโลยีของการบินไร้คนขับ สาม การบินความเร็วสูง สี่ ระบบอัตโนมัติและดิจิทัล ห้า การออกแบบสนามบินแห่งอนาคต หก การเชื่อมต่อแบบดิจิทัลค่ะ
ค่ะสำหรับประวัติการวิวัฒนาการของการขนส่งทางน้ำนะคะ การขนส่งทางน้ำเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนคริสตกาลโดยชาวกรีกเป็นชนชาติที่เดินเรือค้าขายระหว่างเมืองต่างๆในทะเลอีเจียนรอบๆประเทศกรีซในปัจจุบัน นอกจากนี้ ยังเดินเรือติดต่อกับอาณาจักรโรมันและเมืองอื่นๆในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแอฟริกาเหนือ และสำหรับการขนส่งทางน้ำในประเทศไทยมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งการขนส่งทางน้ำมีทั้งการขนส่งภายในประเทศและการขนส่งระหว่างประเทศ โดยไทยได้มีการค้าขายกับต่างประเทศในเอเชียเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจีนค่ะ
สอง และหัวข้อที่สองนะคะ ธุรกิจยุคปัจจุบันที่นำการขนส่งมาปรับใช้ในระดับสากลทางน้ำนะคะ ธุรกิจในยุคปัจจุบันที่นำการขนส่งทางน้ำมาปรับใช้ในระดับสากล มีหลายด้านโดยเฉพาะการขนส่งสินค้าทางทะเล ซึ่งเป็นวิธีการขนส่งที่มีความสำคัญและใช้กันอย่างแพร่หลายในด้านการค้าระหว่างประเทศ เนื่องจากต้นทุนต่ำและสามารถขนส่งสินค้าได้ปริมาณมากอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือลักษณะของธุรกิจที่นำการขนส่งทางน้ำมาปรับใช้ในระดับสากล หนึ่ง ธุรกิจการขนส่งสินค้า สอง ธุรกิจการขนส่งสินค้าน้ำมันและก๊าซ สาม ธุรกิจท่องเที่ยวทางทะเล สี่ ธุรกิจโลจิสติกส์ ห้า ธุรกิจอีคอมเมิร์ซและการขนส่งระหว่างประเทศ หก ธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารทะเล เจ็ด ธุรกิจขนส่งสินค้าทางการเกษตรค่ะ
หัวข้อที่สามนะคะ ธุรกิจยุคปัจจุบันที่นำการขนส่งมาปรับใช้ในประเทศไทย การขนส่งทางน้ำค่ะ ธุรกิจที่นำการขนส่งทางเรือมาปรับใช้ในประเทศไทยมีหลายประเภท ที่ตอบสนองต่อการเติบโตของเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ ตัวอย่างธุรกิจที่ใช้ในการขนส่งทางเรือในปัจจุบัน หนึ่ง ธุรกิจโลจิสติกส์และขนส่งสินค้า สอง ธุรกิจนำเข้าส่งออก สาม ธุรกิจท่องเที่ยว สี่ ธุรกิจประมง ห้า ธุรกิจพลังงานค่ะ
สี่นะคะ ปัญหาอุปสรรคการขนส่งของรูปแบบน้ำในยุคปัจจุบัน หนึ่ง การจำกัดความเร็ว สอง การพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐาน สาม ข้อกังวลด้านความปลอดภัย และ สี่ ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมค่ะ
และหัวข้อที่ ห้า นะคะ แนวโน้มเทคโนโลยีของการขนส่งรูปแบบน้ำในอนาคต แนวโน้มเทคโนโลยีของการขนส่งทางน้ำในอนาคต มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีการเน้นไปที่การทำให้ระบบขนส่งทางน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การใช้พลังงานทดแทน สอง การพัฒนาเรืออัตโนมัติ สาม เทคโนโลยีการสื่อสารและการติดตาม สี่ การปรับปรุงประสิทธิภาพทางด้านการออกเรือ ห้า เทคโนโลยีการขนส่งทางน้ำที่ยั่งยืน หก การใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความปลอดภัย เจ็ด การใช้โดรนและหุ่นยนต์ แปด การขนส่งทางน้ำขนาดย่อมและขนส่งในพื้นที่จำกัดค่ะ